สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่2ตัวบน ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ สูตรต่างๆนะคะ อาจารย์ก็วางไปให้เกือบจะหมดทุกสูตรแล้วนะคะแล้วก็จับ3ตัวบนให้ไปแล้วด้วยนะคะ จากทั้งหมดประมาณ3คลิปด้วยกันนะที่ได้3ตัวบน มี3ตัวบนตรงนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตร2ตัวบนอีกสัก1สูตรเนาะสูตร2ตัวบนอาจารย์ก็วางไปให้แล้วก็จับไปให้แล้วด้วยนะคะ มาดูแนวทางของสูตรนี้นะคะแล้วดูว่าสูตรไหนมันเดินเราจะได้ตามต่องวดหน้านะคะ ตัวสูตรนี้ค่อนข้างยาวหน่อยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกสูตรให้ สูตรหลัก10เนาะเราจะใช้ พันคูณด้วย2 10บน100ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1 100ครั้งที่2คูณด้วย3บวกหน่วยครั้งที่2คูณด้วย4บวก7คงที่มีค่าเท่ากับ x จะเป็นตัวเดียวเลยนะคะ1ตัว ต่อไป สูตรหลักหน่วยบนเราจะใช้หมื่นคูณด้วย2หน่วยบนคูณ2หน่วยล่างคูณ2 10ครั้งที่1 100ครั้งที่2คูณ2 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3บวก7คงที่มีค่าเท่ากับ x สูตรทั้ง2สูตรนี้ จะบวกด้วย7นะ คงที่ทั้ง2สูตรเลย แล้วก็ เราได้ตัวเดียวเลยค่ะคือตัว x 1ตัว เดี๋ยวมาถอดสูตรด้วยกันเนาะ แป๊บนึงนะ หาจังหวะก่อน ประมาณนี้นะ มาดูงวดแรกนะในสูตรหลัก10นะ งวดที่ออก446งวดนี้เลยเนาะออกที่446เราก็จะย้อนไป1งวดเอางวดที่ออก202และข้างล่างออก66มาทำเป็นตัวสูตร สูตรยาวหน่อยเนาะเดี๋ยวมาแกะสูตรแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างสักงวดหนึ่ง ส่วนที่เหลืออาจารย์ก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็ระยะการเดินก็หลายงวดอยู่นะคะ หลักพันเลข7 7 2เป็น14 10บนเลข0ร้อยครั้งที่1เลข3หน่วยครั้งที่1เลข5ร้อยครั้งที่2เลข3 3 3 3 9หน่วยครั้งที่2เลข4 4 4เป็น16และ7คงที่ เราก็มาทำการบวกกันเลย4 0 3เป็น7 7กับ5เป็น12 2กับ9เป็น11 1บวก6เป็น7 7กับ7ก็เป็น14ตัวแรกได้เลข4นะคะ ต่อมาตัวที่2สูตรที่2หมื่นเลข2 2 2เป็น4พันเลข7 2เป็น14หน่วยบนนะ ไม่ใช่หน่วยล่าง6 2เป็น12 10ครั้งที่1เลข5ยกมาเลย ร้อยครั้งที่2เลข3 3คูณ2เป็น6 10ครั้งที่3เลข2แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข6แล้วก็7คงที่4 4 2นี่เป็น10หมดไปนะคะ5 6เป็น11ได้1 1กับ2เป็น3 3กับ6เป็น9 9กับ7ก็เป็น16ได้ สูตรหลัก10ได้4หลักหน่วยได้6นะก็ออกมาที่ งวดแรกเนาะ4 6ขีดหน่อย4 6ก็เข้าไปนะคะอันนี้คือตรงเลยเนาะตรงเราต้องการ2ตัวนี้คือ4 6 4 6นะคะ สูตรแรกได้4สูตร2ได้6แบบนี้เลย พอจับคู่ก็4 6ออก4 6อันนี้พองวดที่2งวดที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมในการบวก7คงที่ ของทั้งคู่เลย ลองมาบวกดูเนาะไม่ต้องแกะนะคะไปแกะเอง2ก็4 3นี่เป็น7เป็น8เป็น9 9กับ8ก็เป็น17 7กับ3เป็น10หมดไป8กับ7บวกกันเป็น15ได้เลข5สูตรที่2ก็6 2 8ก็เป็น16 6กับ9เป็น15 5กับ7 5กับ2เป็น7 7กับ7ก็เป็น14 4บวก7ก็เป็น11ได้1จับก็ได้คู่5 1นะคะออกมาที่ ออก951นะ งวดที่2นี้951ก็ได้51ตรงนี้ เป็นงวดที่2ต่อไปงวดที่3 มีการบวก7คงที่นะ จะใส่เสร็จให้เสร็จเลย ข้อที่3ก็ลองบวกดูเนาะ6กับ5เป็น11บวก9เป็น10หมดไป3กับ9เป็น12 2กับ7เป็น9ตัวแรกได้เลข9ต่อมา8กับ2เป็น10เป็น16 6กับ1เป็น7 7กับ6เป็น13เป็น14 4กับ9ก็เป็น13 3บวก7เป็น10ได้0ผลออกมาที่9 9 9 0เราต้องการ9กับ0 2ตัวท้ายนะ2ตัวบน90ต้องขีด ได้ที่90ต่อ <coughs> มางวดที่4นะคะ บวกไปทุกงวดเลยเนาะเพราะมันสั้นๆไม่หลายงวด4กับ9เป็น13กับ7 3กับ4เป็น7 7บวก2เป็น9 9กับ9ก็เป็น18 8กับ4เป็น12 2บวก7เป็น9ได้เลข9สูตรที่2ก็0 0 8 1ก็เป็น9 9กับ6ก็เป็น15 5กับ7เป็น12 2บวก8เป็น10หมดไปเหลือเลข7ตัวนี้ยกมา ออกมาที่097เราต้องการ9กับ7นะคะ คู่นี้เลย97ชุดเดียว งวดที่5 2 9 2นี่ก็เป็น13 3กับ5เป็น8 8กับ7ก็เป็น15 0 4 2 6นี่เป็น12 2กับ8เป็น10หมดไปนะเหลือเลข7ตัวนี้ยกมา ออกมาที่7 5 7ตรงนี้เลยเนาะก็ เราต้องการ2ตัวนี้คือ57ต่อมา งวดที่6 2 5 8นี่ก็เป็น15 5กับ3ก็เป็น8 8กับ7ก็เป็น เดี๋ยวก่อนนะ2กับ5กับเป็น15เนาะกับ8อันนี้เท่าไหร่เนี่ย10เป็น15เป็น8 เดี๋ยวอาจารย์เช็คใหม่สิ งวดที่ออก757หมื่น พันเนาะ6 6 2เป็น12 10บน5ร้อยครั้งที่1 0หน่วยครั้งที่1 8ร้อยครั้งที่2 4 4 3แล้วเป็น12มาแล้ว ตรงนี้เนาะเดี๋ยวก่อน ร้อยครั้งที่2เลข4 4 3เป็น12 4 3เป็น12ร้อยครั้งที่3 4 3 12แล้วหน่วยครั้งที่2เลข0ยกมาเลย0คูณ4ก็ได้0แล้วก็บวก7คงที่ ต้องบวกกัน2กับ5เป็น7อันนี้เป็น10หมดไปเนาะ7กับ7ก็เป็น14โอเค เขียนผิดนิดหนึ่งนะแต่ว่าโอเคนะได้ที่4 2กับ5กับ8ก็เป็น15เป็น7 7กับ7เป็น14ถูกต้อง ต่อมา หมื่น ดูสิหมื่นก็คือ5 2เป็น10ถูกเนาะหน่วยบน7 2 14หน่วยล่าง5 2เป็น10 10ครั้งที่1 5ร้อยครั้งที่2 4 2เป็น8 10ครั้งที่3ก็6แล้วก็หน่วยครั้งที่3ก็4แล้ว7คงที่0 4 0 5นี่เป็น9กับ8ก็เป็น17 7กับ7ตัวนี้เป็น14โอ เค ตามนี้เลยเนาะ ก็ได้มาที่4 4เนาะออกมาที่5 4 4โอเคนะ ตรงนี้เนาะ4 4นี่ อีกงวด2งวดก็เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไปดูสูตรอื่นๆต่อไปที่ทำนี่เพราะว่าเผื่อมันเข้านะเราจะได้ตามต่อแล้วก็ไปดูกับสูตรอื่นนะที่เราทำได้ ว่าถ้างวดต่อไปมันจะเป็นเลขเดียวกันไหมมันจะชนกันหรือเปล่านะคะถ้าไม่ชนก็จะเกิดปัญหา เราก็จะต้อง ทำไปแล้วเราก็ค่อยมาตัดสินใจทีว่าเราจะ เสี่ยงเป็นตัวไหนนะคะตามนี้เนาะตอนนี้อาจารย์เปิดหน้าใหม่นะ มาขึ้นงวดที่7นะ เป็นของงวดที่แล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ ยังพอมีเวลาอยู่แล้วเรามาแกะดูก่อน ตรงที่ออก979นะ979เราก็มาดูงวดที่ออก544เมื่อสักครู่นี้หลักพัน5นะ5 2เป็น10 10บนเลข4แล้วก็ร้อยครั้งที่1เลข6โจทย์ยาวหน่อยนะหน่วยครั้งที่1เลข0แล้วก็ร้อยครั้งที่2เลข6คูณ3เป็น18หน่วยครั้งที่2เลข8 4 8 32และ7คงที่ เราก็ทำการบวกกัน0 4 6เป็น10อันนี้ก็เป็น10หมดไปแล้วนะเหลือเลข7ตัวนี้ยกมาเลยเลข7ต่อไปหมื่นเลข2 2 2เป็น4หน่วยบนเลข4 2เป็น8หน่วยล่าง9 2เป็น18 10ครั้งที่1เลข0ร้อยครั้งที่2เลข6 6 2เป็น12 10ครั้งที่3เลข8แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข2บวกกับ7คงที่ ทำการบวกกัน4กับ8กับ8ก็เป็น20พอดีนะ8 2 16 6กับ4เป็น10หมดไปนะตรงนี้2กับ8เป็น10ก็หมดไปเหลือเลข2ตัวนี้กับเลข7เป็น9นี่ค่ะได้คู่79ออก979เราเอา2ตัวนี้นะ79ก็จับได้1คู่79ต่อมามาดูงวดที่เราจะใช้นะเป็นงวดที่8นะ งวดที่8เราก็มาดูหลักหมื่นก่อนเลย0 0คูณ2ได้0หน่วยบน9 2เป็น หน่วยบน9 2อาจารย์เขียนยังไงหมื่น0อ้าวดูอันนี้ก่อนเนาะ หลักพัน เลข5เอาผิดแถวนะคะหลักพัน พัน 5 2เป็น10แล้วก็10บนเลข7ร้อยครั้งที่1เลข4หน่วยครั้งที่1เลข9ร้อยครั้งที่2เลข9 9 3เป็น27หน่วยครั้งที่2เลข1 1คูณ4ก็ได้4แล้วก็7คงที่บวกกันก่อน7กับ4เป็น11บวก9เป็น10หมดไปละ7 2 14 4กับ4เป็น8ได้เลข8ตัวแรก ต่อมา สูตรที่2หมื่นเหมือนกันเลย0หน่วยบน9 2เป็น18หน่วยล่าง1คูณ2ได้2 10ครั้งที่1 2ร้อยครั้งที่2 9 2เป็น18 10ครั้งที่3 9และหน่วยครั้งที่3เลข6อันนี้196นะออก196แล้วก็7คงที่ ทำการบวกกัน0 8 2ก็เป็น10หมดไป2กับ8เป็น10หมดไป9กับ6เป็น15 5กับ7ก็เป็น12ได้คู่นี้นะคะ82นะ82ชุดเดียว เดินต่อหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมมันมีโอกาส เข้าหรือว่ามีโอกาสหลุดเราก็มาเช็คดูสูตรที่อาจารย์เคยสอนไปนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบ3ตัว สูตรแบบ3ตัวนี่นะคะ มันจะมี เราใช้วิธีอันนี้อาจารย์จับแบบ3ตัวตรงไปให้เลยนะใครยังไม่ได้ดูลองเข้าไปดูอยู่ในคลิปไหนเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายล่างแล้วจะเปิดให้ดูทุกสูตรเลยที่เรียนมานะอันนี้ก็คือเห็นไหมเราใช้9กับ9บวกกันใช่ไหมตัวนี้นะ อันนี้สูตรยาวเป็นไม้บรรทัดเลยไหมแล้วเราย่อเข้ามาเหลือแค่ตรงนี้นะ เห็นไหมสูตรก็ต้อง1ไม้บรรทัด2สูตรเลยอันนี้เราก็มาดูว่า2ตัวนี้เอาแค่9กับ9เนี่ยบวกกันก็เป็น18ใช่ไหม หลักร้อยก็เหมือนกันหลักร้อยนี่มันจะไม่ชนกันนะมี2สูตรแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเลยเนาะหลักร้อยก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คในโค้งสุดท้าย2สูตรที่เดินดีทั้งคู่เลยเดี๋ยวอาจารย์จะลง3ตัวตรงให้อีก1คลิปแล้วดูหลักร้อยมันไม่ชนกันนะแล้วเราก็จะเลือกหลักร้อยไว้2ตัวนะที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเลือกไว้สัก2ตัวหรือว่า3ตัวแล้วหลักหน่วยเราก็จะเลือกไว้ประมาณ2ตัวหรือ3ตัวเพราะฉะนั้นเราจะได้3ตัวตรงอยู่ประมาณ น่าจะประมาณสัก ถ้าเทียบแล้วก็ฝั่งละ3ใช่ไหมอาจจะเป็นไม่เกิน6ชุดเนาะ3ตัวตรงนะ ไม่เกินตามนี้ ถ้ามาก็มาตรงเลยนะ เนี่ยค่ะ9กับ9ก็เป็น18ใช่ไหมแล้วเราก็บวกแบบร้อยมาลัยมาถึงอย่างนี้9กับ7เป็น16 7กับ9เป็น16แล้ว6 6เป็น12ใช่ไหมอันนี้คือสั้นๆง่ายๆเอาใช้เฉพาะ110หน่วยมาทำการบวกกันนะ110หน่วยบวกกัน แต่อันเนี้ยยาวต้อง1ใบบรรทัดมันได้เลขเดียวกันนะท่านผู้ชมเห็นไหม82เราก็ อาจารย์ก็เคยให้ไปแล้วนะชุด82เทียบให้ดูเฉยๆถ้ามันเข้านะงวดหน้าเราลองมาเช็ค2สูตรนี้ว่ามันจะได้เลขเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่ได้เราก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆที่อาจารย์เทียบให้ดูว่าเราต้องเรียนไปเยอะๆเราถึงจะทราบในรายละเอียดนะคะแต่สูตรที่อาจารย์สอนในแนวทางของสูตรนี้มันเป็นสูตรเก่าที่เราถูกที่79นะเนี่ยที่เราถูกกัน79ตรงๆนะคะงวดที่แล้ว ที่เป็น2ตัวบนนะคะ เนี่ยตรงนี้เลยนะก็คือ ตรงนี้เนาะได้ คู่82เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน82ใช่ไหมตรงกันก็เลยน่าสนใจ เลยทำมาให้ FC ได้ชมกันนะ โอเคอันนี้นะจากช่องมีดีนะ จะเข้าต่อไหม หลักร้อยก็มี2เวอร์ชั่นนะแล้วแต่ใครจะชอบเลย แล้วเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิป3ตัวนะคะ3ตัวตรงเป็นสูตรง่ายๆนะคะอันนี้แค่อาจารย์เทียบให้ดูใช่ไหม คิดไม่เหมือนกันอะไรไม่เหมือนกันก็ยังได้เลขเดียวกันนะตามนี้เลยนะแล้วถ้าเราจะ เช็คในการบวกลบ ของครบ2ตัวบนใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปชมนะ ครบ2ตัวบนเดินดีระยะยาวนะระยะยาวงวดนี้ก็มีตัวเลขอยู่หลายตัวอยู่แถวนี้ป่ะเดี๋ยวอาจารย์หาตัวเล่มให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนโอเค ถ้าหาเจอนะ ถ้าครบ2ตัวบน มันได้นะ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรคะ ลบแต้มเพิ่มแต้มอะไรแบบนี้ ครบ2ตัวบน ไม่รู้อยู่ อาจารย์ว่าทำไว้เล่มหนึ่งเลยนะ บางทีถ้าอยากให้เห็นมันก็หาไม่เจอ แล้วก็จะมีสูตรที่ FC ขอมาจะเป็นเด่นบนนะแบบ3ตัวเนาะ3ตัวเดินดีอีก1ชุด เห็นคอมเมนต์เข้ามาในหลังบ้านแล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะอยากเห็นตัวเลข จริงๆอาจารย์ก็เคยอาจจะเคยวางไปให้เนาะ3ตัวบน แต้ม โอ้โหหาไม่เจอ อ่ะไม่เป็นไรเนาะ อาจารย์กะว่าเดี๋ยวจะเตรียมไว้ในโค้งสุดท้ายนะคะในโค้งสุดท้ายให้อันนี้ก็คือสอนให้ดูเฉยๆนะว่า2สูตรนี้มันได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวใครอยากจะชมก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะเอางั้นประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ